ป้าพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง มามากินข้าวแลงนำกัน <laughs> เราไปทันกิน
ไฟ ไฟดับแต่ว่านี่พี่น้อง ตื่นมาจนเจ็ดแปดโมงยังเงินไฟยังบ่มา
โอ้ยจนเที่ยงแม่มาจะหาคุด
อยู่ อยู่บ่ได้ตีแบตโทรศัพท์เบิดจนบ่ได้ถ่ายคลิป แล่นไปหาเขาอยู่อันเมืองสองคอนอยู่โชคชัย ตั้งไปหาน่ะบ่าวแล้วก็ไปแล้วก็ เลยตามเลยมาบางคำนี่แล้วก็มาวนน้ำลูกน้ำตาลูกกับไข่ บ่มีแบตพี่น้องอยู่บ่ได้ตะกี้มื้อนี้วันอาทิตย์นี่ว่าสิบ่ไปไสว่ะ ห่วยเบิด
แม่มาจะหาคุดก็จนเที่ยงจังได้มาไผ
คู่หน่วย ผู้ดีมื้อหนึ่งได้ไหมเนาะยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย โพด เท่าไหร่นี่แม่เนื้อนี่
หาลูก
ห้าร้อยผู้ เนื้อมีแต่ในจานนะพี่น้อง ถ้วยบวงในซ้ำในซ่านนะโอ้ยพี่น้องเอ้ยน้ำแป๊บหนึ่งก็บ่มี <laughs> จนว่าถ่ายคลิปซ่องนั้นก็ยังบ่จบพอหมู่แป้นขออาบน้ำนำเขาอยู่เฮือนหลังนั้นนะไปแบตเบิดแล้วก็ บ่ได้ถ่ายต่อสากแบตแล้วแล้วก็เตลิดเติดเตยแล้วก็ เท่าปานนี้เลยพี่น้องเอ้ย
ไปอาบน้ำน้องเคยเละมันบ่คืน
เช้านี้
เออ
มันบ่มีจักดีเลยว่านนี่ก็ อาบแล้วคืนนี้ก็อาบแล้วนั่นนี่นะก็เอาขึ้นมานึ่งข้าวอีก
เอาเอาเอาหมอไปข้างให้แม่เนี่ย โอ้ยเด็บก็ไปมันเลยไปหาขุดมันนี่
เออสิให้เบิ่งครูอันอันนั้นของยายไปหาคุณแม่เอาหมอใหญ่เติบบ่
เออตรงมันมีกระดูกโผล่ตรงนั้น
อันในซ่านนะ จนบ่อยากป้อนคอออกไปพี่น้องเอ้ยฮู้ใจจะขาดบ่มีน้ำ เฮ้อเฮ้อ เฮ้อ อิหยัง จักเว้า
น้ำก็เป็นหูในเสือนะไม่ใช่
ฮะ
อิหยังอ่ะ
ถ้าเป็นหูในเสือนะไม่ใช่
พอได้
บ่หูเด้อ
ว้าวอิหยังนี่นะเอาไปให้ไม่เรียบไป ไปให้ไม่เรียบเด้อ ไปมันโต๊ะแตกนะแม่เอาน้ำมันนะแม่
เอามาลูกละ
เขาพูดสิกินมันเบิดก็มันขึ้น
กิโลเดียวกิโล
มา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 โอ้ยส่งไปยังอ่ะ
ส่งล่ามเฮ้ยลืมพื้น
อืมเอาเอาเอาเออเอา เอาเป็นยังไงเอาเอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอแล้วขอแล้ว
น้ำใจ
อืมอืมน้อง
น้อง
ไป
อย่า
น้ำไม่ เจอ บาจีจ้า
สอนแม่เว่า
จ้า
อืม
แม่ ย
เรียบเรียบ
ไม่
แม่เรียบ เฮ็ดหยัง
เดี๋ยวได้ยาตามตาม นี่บ้า
เข้าไปหอดพุ่นก็จะสิบโมง อย่าปากหลายป้าลุงว่ารักไล่เด้
อ้าวยัง
ได้ได้ได้
อย่าเฮ็ด
หนังมันเราก็ได้บ่
ไป
ได้เฮ็ดโลดกระดูกกระเดียมผักโลด
หนังก็ได้
ไป
เบิ่งเบิ่งส่งนี่เบิ่ง
น้ำได้มือได้แล้ว
ว่าสิไปเยื่องเขียดได้นี่นะสาโคมเนี่ยมาชอง
นุ่มแม่นะ เออ
ชวนพ่อมึงไปเยื่องเขียด
ดูมี มีมีใจ
<laughs> เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่เพิ่นบ่ไปได้เพิ่นไปโลดเจ้าเพิ่นเออว่ะ
มี ดา
ไปคนเดียวเขาก็สิโทรหาผมมา
ยังซอย
ไปเยื่องซอยเด้อว่าเขาบ่ได้โทรกับคนเด้อว่ะ
เพิ่นแล้วแน่นี่
ผมบ่ได้เว้าลิ้นเด้อว่ะเขาโทรอีดีได้
เออ
จะอีไปเยื่อง
<laughs> มันเป็นคิดหัวอยากแตกแล้ววะ
ปุปะ
เยื่องกับบ่ได้คือเก่า กันได้
โอ้ยได้แหละเขียดนะ เขียดน้อยก็มีหลายสะแถวนั้นก็ได้
ไป เจ้า
เขามันได้หลายนะหอยเตะ
โอ้ยกูไปคูดกูก็ยังได้น่ะกบกูก็ได้สองสามโตต้มป่นแล้วก็เขียด
มา ไหน อ่ะ
เขียดหม้อนะมันมันบ่อยู่แล้วกลางเว้นนะมันเอาบ่ได้ กลางคืนก็สิ
โอ้ ย
ไปแน่อยู่เบิ่งทรง
โอ้เบื่อว่ามาตัง
ผ้าอยู่ไสเฮ้ย
ปลาตะขอบเป็ด
ไปเอาเด้ออย่ามาเฮ็ดมีดข่อยได้มีดข่อยแพง
ไหน
แต่เดียวโกงเงี้ยกินนี่นะมาดู
บอก จะไป
เออโคแม่เอาลงไปสะ
ไหน
ว่าจะไปเลือกเขียด
ว่า หยุดไป
เอาผ้าก่อน
โอ้มึงก็บ่จะไปนำ ไปไปผู้เดียว
ไป
เบิ่งมันพี่น้อง สบายดี
ไป
น้องเท่าไรแม่
จ้อง
ความคิดดื้อของมันนะ น้อยบายบายปัวดู บายบายแล้วปัวดูเห็นได้ก็บายบายปัวนะ
ไป
ปัวดู
วะ
เออบายแล้วปัวปะลุงเบิ่งดูนะ บายบายแล้วปัวดู
วะ วะ
อาทุญาบัดนี้สบายดีปะลุง
ไปบัว
บายดีปัว
นี่แม่บอก สบายดีป้าลุง อ่ะอ่ะเฮ็ดไหมเฮ็ดไหม
เด ตาน้ำเดตา อา ปามูนูได
อย่า
้
สบายดีนะเฮ็ดอะไรลูกสบายดีเลย
โดย
สบายดี
ดี
บายบาย
บายบัว
<laughs> ปวด
บัว
เออปวดปวด
เอ บายบัว
อืมบายปวดอ่ะทุญามันนี่สบายดีอ่ะยกมือขึ้นสบายดี
บาย
สบายดี
บาย
บายบาย ปวด
มั่ว
บายจะบาย
บายปวด
บายบัว
สว่าเอากินผักนะบ่ได้กินข้าวปุ้น
ด
โอ้ยเศร้า
ี
บอบอปลาลุงอยากเบิ่งมีเรียกผู้ปลาลุงบ่ได้อยากเบิ่งอีลอย อีเอื้อยเศร้าแล้วขายนะลูก
เออ
เออเออเอื้อยเศร้าแล้วขาย หมูหมูเป็นหยังลูกหมูเป็นหยัง
ไป
ไผ่
ไป ไป
หมูขายบ่
เออ
หมูขายบ่
เออ
สิซอยเฮ็ดคือเก่านะแม่นี่นะ
นูนู ใจ ใจ เจียว เจียวใจเจียว
ไผ่มันเบิ่งมันหักเฉยอยู่
เฮ็ดของแม่เฮ็ดของแม่แม่สิพาถ่ายคลิปแล้วก็สิลงคลิปแล้วก็สิไปหามน้ำ นี่เรียกไปกินขโมกขโมยพี่น้อง เฮาก็คือเห็นนี่แหละ
บายบาย
นั่งถ่ายคลิป แต่เจ้าจะมาฝากกระดูกอย่าวนอีเม่นะอุ่นเลยมึง โอ้ยสิถ่ายอันคลิปอย่าเรียบกินข้าวให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนไผก็มักได้อย่าเรียบกินข้าว
บ เอ๊ะ บาย
เดี๋ยวโซ่ไล่หน่อย
บาย
ใช้ปลากล้องได้โทรหาปลากล้องบ่มื้อนี้บ่
เอ๊ะ
โทรบ่หาปลากล้องโทรบ่
โทรหาเธอ เวลาก็เลยโทร
เอ๊ะ
แม่ แม่
อืม
เจ้าอีโทรไพ่มันยังเคย
ว่า
โทรหาผู้บ่าวอะ
ว่าวเด้อว่า
ใน
ผู้บ่าวคนไหนโก้
โอ้
ใครแล้วของมันผู้บ่าวคนใหญ่กู
โอ้
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ผู้บ่าวไม่ใหญ่เรียบมีติ
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ยอันนี้มันเขาบ่ล่างหน่อยเอ้ย
เขาบ่ได้จังดี
อืมบ่ล่างจากดีไม่แต่
มีแต่อันนั้นมัน อันแล้วพ่อมึงคือนานมาเหาะแท้ยังไปลำมึงเป็ดเออ สิถ่ายคลิปมันแล้วนี่มาพักกระดูก ต่ำต่ำนะบัดนี้พี่น้องพังเสียงพัก ถ่ายคลิปแล้วสิไปหาอาบน้ำมันมันแล้ว
เปียกอยู่แล้ว
แม่
เฮ้อให้มันเอาคำเออ
แม่ แม่
เฮ้อ
นี่
เป็นลูกไผ่ เป็นนุ่งเสื้อแขนยาวนะไปลูกไป
แม่ยาย แม่
มาที่ได้นี่นะ
ดู
เออ
แม่ ดู
เออเขามาในพี่กว่าออกไปยังเปื้อนๆนะโอ้ย
แม่
วะ
ดู
ผักอยู่ในนี่อ้วยมาใส่หนาอีเมนี่
แม่ ดู แม่ดูบูดู
เนาะ
มันตกเอาไปถอดมาใหม่ก่อนนะไปถอดแล้วนำมาใหม่
น้ำ
อีหยังนี่
ทำบ่ได้มันเปื้อน
อีเอื้อนี่ยาอันตันเสื้อบ่ถึงเออตันเสื้อมันต้องตันเสื้อสองร้อยห้าสิบ
น้ำน้ำ น้ำ
ถ้าตัน
มันใหญ่แล้วมันก็ต้อง
เออ
ขั้นนั้นก็กินตัดเสื้อผู้ใหญ่แล้วเป็นเม็ดแล้วมันกินได้นะ
น้ำ
คันตันเสื้อเทิงนี่มันสิคายอยู่คอ
ตัดเสื้อตัวนั้นก็ให้มันกินหลายหลายตีมันน้อยมันอันนั้นก็ได้บ่แห้งก็ดี
น้ำ ปี นะ
ถ้ามันกินสองสามบ่วงพู้นเลย
แต่
อุ๊ย มื้ออื่นนะอยู่นั่นไม่เรียบอีกเด้อ ฮึหยัง
No, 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 no.
ข่อยบ่ได้อึดเวียกข่อยเด้อ
แม่โนโนโนอยู่นั่นไม่เรียบเด้อมื้ออื่นเด้อเฮ็ดเฮือนซอยลาวเด้อ เด้อ
ข่อยบ่ได้อึดเวียกเด้อข่อยบ่ได้เอาเจ้า
แม่แม่ อยู่นั่นไม่เรียบเด้อ
โนโนโนก็ยังว่าฮือโนโนโนยังว่า
โนโนนี่น่ะเราสิเฮ็ดเฮือนใหม่แล้วเจ้าก็ไปอยู่เฮือนน้ำลาวเด้อบัดนี้เด้อ
No, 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 no.
จะเป็นลูกสาวหลาเราเด้อเป็นลูกสาวหลาไม่เรียบแล้วไปอยู่นั่นไม่เรียบเด้อ
Ah. Uh, no, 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 no.
เอ้าก็เบิดแล้วว่าบ่เด้อ
อ๋อฮอนอยู่เท่านั้น
เอาให้น้องนิดเดียว
เขากินอันหนึ่ง
อีเราเป็นลูกสลาแม่ยายเรียบเด้อ เป็นลูกแม่สลาแม่เรียบเด้อ เราได้เงินใหม่แล้วไปนอนน้ำลาวกูเด้อ
เอาหมูใหม่หนึ่ง
เด้อ อยู่น้ำลาวเด้อ เอามาให้เนี่ยเอามาให้อีหน่อยเนี่ย
ได้เอ๊ะนั่ง
ไม่แล้วไม่แล้ว
ไปแล้วนะ
ให้น้องเนี่ยอันนึงลูก มาเนี่ยบอมันเบิดแล้วอันเบื่อบนเด้ เอามาแม่เอามาแม่แดง
เอามาแล้วก็ลูกโบล่างอันนี้มันมันโห
มึงมึงไปโรงเรียนเยอะ
บ่ไม่แดง
มึงไปโรงเรียนเยอะ
ถ้ามันเศร้าขายก็ไปถ้าบ่เศร้าขายก็บ่ได้ไปอีหมูนะ เบิ่งสิแทงให้นี่ ใช้ซีนหาร้อยบาทนะเบิ่งใกล้ๆเบิ่งดู
เบิ่งแม่ก็ยังบ่ทันได้นั่นเบิ่ง
ท่านได้โอ้ย ท่านได้ส้มได้ซอยท่านได้เบิ่งได้หยังซ้ำมันคือซีนขี้ขี้ลายแท้แม่
เขาเอาใส่เขาบ่อนั่นแหละ
หึ
ไม่ต้องได้ละ
คือซีนขี้ลายแท้
ชิ้นว่าแม่แล้วก็เบิ่ง
อือ งัวเฒ่าพร้อมไหมเนี่ย
มันจะ พอมันจังได้กันเครื่องในมัน
เด็ดตัวนี้เด็ด
ใส่มันแม่ซีลงหม้อแม่สิต้มตักแต่กระดูกมัน
คือปอดคือใหญ่แต่ประสินคือน้อยเดียว
เครื่องในมันลายงัวแม่นะ
เออ
เห็นบ่เครื่องในมันโผล่โผล่
อืม
นะนะ
นั่นน่ะเออ
อันนี้มันก็โผล่
ผู้ผู้บักลายบัดซีนน้อยเดียว
โผล่
ซีนกับเครื่องในบ่ได้สมกัน
ปอดมันก็ผักให้แม่ไม่ได้
ปอดกา คันปานนั้นนะมันต้องอัน ระดับอันพูดละ สองพัน บ่ได้คันงัวปกตินะ
อืมเถอะ อันนี้มันงัวแม่บ่ใช่
ไปเลยพี่น้องเอาสำนีก่อนเด้อเดี๋ยวคลิปกินจังถ่ายใหม่ลุงไปหาอาบน้ำ ตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งพู สิฮอดทุ่มหนึ่งแล้ว